สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ต้องบอกว่า ข่าวช้ามาแล้วค่ะทุกคน <laughs> สายอีหลี เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ สาว่าคักอันใดก็เลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นข่าวอยู่ในช่วงจังหวะใดเวลาใดก็ตาม เอามาร่วมกันไว้ยามมื้อเช้าเทื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือเรื่องเล่าของบอสโจ บอสอยากคุยบอสอยากเคลียร์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิได้เป็นรายการใหม่เลยเด้ เพราะว่าบอสโจจะถือว่าคำว่าอยากคุยอยากเคลียร์นี่มักสิเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็อาจจะบ่ทุกมื้อเพราะว่าหยังถ้ามีประเด็น เราบ่อยากใส่คำว่าดราม่าประเด็นที่อ่าพูดคุยถึงในส่วนที่ออกจากแนวบ่ดีอะไรประมาณนั้น แล้วคนอื่นเขาเอิ้นดราม่าเราบอกว่าเราสิขอเอิ้นว่ามาม่ามันจะได้เอามาต้มใส่น้ำร้อนลวกกินแซ่บๆเลยแน่ว่าซั่นว่าลวกคอออกออกฮ้อนคอวาบๆเลยแน่ว่าซั่นเพิ่นว่านะคำว่าดราม่าก็คือเรื่องเล่าที่มันจะเฮ็ดให้เราพูดคุยกันประมาณว่าเป็นเรื่องเล่าลบๆประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่บอสโจเพิ่นก็สิคือคำว่าอยากคุยอยากเคลียร์ก็คืออยากให้เป็นเป็นแนวทางที่ชัดเจนประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็คือเรื่องเล่าของบอสโจเพิ่นได้เว้าถึงว่าประมาณว่าตอนนี้นะคะก็คือจะเห็นหลากหลายผู้คนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่ทั้งรอบนอกนะคะรวมทั้งไปถึงทั้งอันนี้พูดพูดถึงบอสโจเป็นคนเว้าเนาะพี่น้องเนาะรวมไปถึงทั้งบ้านฮักอะไรต่างๆนะคะ พี่น้องบอสโจเองก็ได้จะขอความร่วมมือวางสั่นซะจะดีกว่าเนาะจะถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการประกาศแบบชัดเจนนะคะ พี่น้องก็คือบ่อยากให้มีการไปถ่ายทำหลังเวทีนะคะ พี่น้องเรื่องเล่าของ YouTube รอบนอกก็แล้วกัน YouTube รอบนอกพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักหรือไผกะสร้างประมาณนั้นเนาะไอ้เพชรเองก็เห็นด้วยเด้พี่น้อง เพราะว่าบอสโจเองห่วงภาพลักษณ์ที่บ่ดี บางครั้งน้องนุ่งหรือว่าแดนเซอร์ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะตอนนี้ก็ถือว่าผู้หญิงสิหลายขึ้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ห่วงว่าเวลาช่วงของการเปลี่ยนถ่ายชุด เปลี่ยนจากชุดนั้นใส่ชุดนี้น้องนุ่งเขาก็คือ ความเป็นส่วนตัวก็สิหายไป อาจจะต้องค่อยลบค่อยหรือว่าอ่ารีเปลี่ยนอะไรประมาณนี้เพราะอายอะไรประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะคือบางที่บอสโจก็ถือว่าบอสโจจะคุมบ่ได้ประมาณนั้นเนาะเฮาก็ต้องเข้าใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจริงๆแล้วแอดเพนเองก็เข้าไปหลังเวทีอยู่บ่อยๆ แต่ว่าแอดเพนก็บ่ได้ไปถ่าย อีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะก็คือ และที่สำคัญก็คือตามที่เบิ่งแล้วน้องๆรีบใส่คำว่าฟ้าวฟ้าวฟังแลนเอาผู้ใดพี่น้องฉะนั้นแล้วก็ เมื่อเห็นบอสโจประกาศแบบนี้แล้วก็คือจะถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็คือจะ เรื่องราวของการที่จะถือกล้องเข้าไปถ่ายเนี่ยมันก็บ่แม่นเรื่องที่จะเห็นสมควรนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะจังไดเสียกะ ว่างเว้นก็ถือว่าให้ถือว่าเป็นมีระยะห่างซะจะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยในส่วนที่บอสโจเพิ่นได้ประกาศออกมาแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้หมายความว่าอ่าพ่อพ่อแม่แม่ FC หรือว่ายูทูบเบอร์ที่เพิ่นเข้าไปนั่นเฮ็ด มีความผิดอะไรหรอกเนาะพี่น้องเนาะแต่มันเบิ่งแล้วก็คือ บ่เป็นส่วนตัวนั่นล่ะบอสโจก็เลยได้ออกมาเว้าในส่วนนี้ ขอเป็นส่วนตัวขอให้เฉพาะ คนที่บอสโจ ดูแลได้นะคะก็คือคนในวงบอสโจจะมีการอบรมจะมีการพูดคุยเอิ้นว่า จับเข้าคุยในส่วนของยูทูบเบอร์ในส่วนของวงอยู่แล้วนะคะแต่ว่ารอบนอกบอสโจบ่ได้มีส่วนในการกำกับดูแลนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นที่น่าเห็นใจของทางวงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ให้รับทราบโดยทั่วกันประมาณนั้น นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะแอดเพิ่นก็เห็นด้วย ถ้าหากว่าไปก็คือเออไปถ้าบอกว่าไปขอถ่ายรูปกับลูก ก็คือถ่ายแต่รูปกับลูก บ่แม่นว่าจะไปถือกล้องถ่ายในช่วงที่ลูกสิขึ้นเวทีหยังจังซี่ถือว่าบ่แม่นเรื่องที่เห็นสมควรเนาะพี่น้องเนาะเอ้าจังใดเสียกะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ต่อไปนี้เฮาสิปฏิบัติตามแนวทางของทางคณะเพิ่นของทางบอสโจเพิ่นร้องขอมากก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะในฐานะว่าเป็นยูทูบเบอร์รอบนอกก็ปฏิบัติตามที่เพิ่นชี้แนะก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหากท่านใดเข้ามารับชมนะคะก็ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์นะคะพี่น้องเป็นไปได้คอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะเห็นด้วยบ่เห็นด้วยหรือว่าประมาณจังใดก็สิได้นำไปพูดคุยกันหรือว่าอาจจะแอดเพจมีโอกาสได้พูดคุยหรือว่าเพิ่นมาอุดรจังซี่เนาะก็สิได้มีแนวทางในการได้ขอความร่วมมืออะไรยังไงกับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ของใต้คลิปของแอดเพจเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อจ้ะเด้อมีโอกาสได้พูดคุยกันนั่นเองนะคะหากว่าจะแชร์ออกไปแอดเพจก็ขอความกรุณาแชร์ออกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะถ้าแชร์ออกไปก็ฝากบอกว่าให้พิมพ์ภาษาไทย นะคะ พิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน ส่วนภาษาอังกฤษกับ เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้อที่สอยหอยตามมานำนั่นคือช่องของแอดเพนกดเอาปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณสุคนสุทันนะคะ ที่เขามารับชมสำหรับคลิปนี้นะคะท้ายคลิปนะคะก็มีบอโจนะคะเพิ่นได้ให้ความกรุณากับแอดเพนเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ขอให้ทุกท่านติดตามรับชมนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับบอโจนะคะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สุคนฝากไว้น้ำอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ในเด้อค่ะเด้อเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เห็น
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
เอ บี เจ
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ